วันนี้มีข่าวสารที่อาจจะทำให้คุณตกใจ เจนนี่ รัชนกกำลังเปิดเผยรายชื่อดาราที่จะมาร่วมคิวไลฟ์วันนี้ และมีดาราตัวท็อปหลายคนเข้าร่วมด้วย แต่ทำไมข่าวนี้ถึงสร้างความประหลาดใจ อ่านต่อไปนี้เพื่อค้นพบเหตุผล เจนนี่ รัชนกผู้ร้องสาวที่มีชื่อเสียงได้สร้างปรากฏการณ์ที่สั่นสะเทือนวงการไลฟ์ขายของอีกครั้ง ด้วยการจัดเทศกาลเจนนี่ ซึ่งเป็นการไลฟ์สดขายสินค้าออนไลน์ที่มีชื่อเสียงมาก การกระทำของเธอกลายเป็นที่พูดถึงอย่างแพร่หลายแม้จะมีปัญหาดราม่าที่เกิดขึ้น แต่เจนนี่กลับสามารถเปลี่ยนวิกฤต เป็นโอกาสได้อย่างงดงาม ด้วยการใช้พลังแฟนคลับและกำลังใจที่มหาศาลการไลฟ์ของเธอได้รับการตอบรับอย่างดี และยอดขายสินค้าของเธอก็ทุบสถิติพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วถึงหลักร้อยล้านบาท นี่เป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจและสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักการตลาดออนไลน์ทั่วไป แต่ทำไมเจนนี่ถึงสามารถทำได้ ความสำเร็จของเธออาจมาจากการเตรียมความพร้อมอย่างดี และการใช้เทคนิคการขายที่มีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตามการที่เธอสามารถเปลี่ยนวิกฤต เป็นโอกาสนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและอาจมีมุมมองต่างๆขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล เจนนี่ได้เผยรายชื่อดาราที่จะมาร่วมคิวไลฟ์วันนี้ โดยมีดาราตัวท็อปหลายคนเข้าร่วมด้วยอาทิอั้ม พัชราภา เชียร์ ฑิฆัมพร ป๋อ ณัฐวุฒิ และเอ๋ พรทิพย์เป็นต้น การมาร่วมคิวของดาราชื่อดังนี้อาจเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้เจนนี่สามารถสร้างกระแสและดึงดูดความสนใจได้อย่างมาก แต่ทำไมเจนนี่ถึงต้องการให้ดารามาร่วมคิว อาจเป็นเพราะเธอต้องการสร้างความสนุกสนาน และความประทับใจให้กับแฟนคลับ หรืออาจเป็นเพราะเธอต้องการใช้ชื่อเสียงของดาราช่วยเพิ่มยอดขายหรืออาจมีเหตุผลอื่นๆ ที่น่าสนใจอย่างไรก็ตามการมีดาราชื่อดังร่วมคิวนี้ช่วยเพิ่มความน่าติดตามให้กับกิจกรรมไลฟ์ของเธอได้อย่างแน่นอน เจนนี่ได้เผยรายชื่อดาราที่จะมาร่วมคิวไลฟ์วันนี้แล้ว แต่เธอก็ไม่ลืมขอให้แฟนคลับรอคอนเฟิร์มคิวก่อน ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ และความพร้อมที่จะจัดกิจกรรมไลฟ์อย่างมีระบบ เจนนี่ รัชนกกำลังเตรียมคิวไลฟ์ที่น่าตื่นเต้นอย่างแน่นอน การมีดาราชื่อดังร่วมคิวนี้จะช่วยเพิ่มความน่าติดตาม และความสนุกสนานให้กับกิจกรรมไลฟ์ของเธออย่างแน่นอน อย่าลืมติดตาม และร่วมสนุกกับเจนนี่ รัชนกในวันนี้นะคะ